ไอจีน่าเออดีนะ นี่ตัดหญ้าตัดหญ้ามาแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
ได้ยังดาดี้ ได้แล้ว
ค่ะพ่อพ่อแม่แม่นะคะสวัสดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ก็ ควานหมูเหนียว
ควาน
ควานถุงเงินนะคะ
ไปช่องถุงเงินครับ
ค่ะ
มาเยี่ยมน้อง
ช่องถุงเงิน เยี่ยมน้องแหวนทองนะคะ
วันนี้มาเยี่ยมน้อง
อาการน้องแหวนทองก็ท้องเสียก็เพิ่งจะหายนะคะ
น้องจอมขวัญน้องจอมขวัญ
เมื่อวานก็ไปทำบุญที่วัด ผลไม้ขายผลไม้ออนไลน์ ช่วยสร้าง สมทบสร้างโบสถ์ ท้องเสียหลายมือแล้วเลย
อืม
แต่มันบ่ซึมปานใดแม่มันกินหญ้าอ่อนนะ
แม่กินยาอ่อนกินนม
หญ้าอ่อนหญ้าอ่อนไปซื้ออยู่พุ่นบ้านในคูน
ไปซื้ออยู่นั่นนะเขาขายยังไงป่ะ
ก็ขายเป็นสวนเลย
เขาเหมาไง
เมาแต่มันบ่ทันแก่นะ
เออเธอกินนมอยู่นู่น นู่นกินนมแม่แล้วนู่นจุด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 อ่ะ
เนาะกินนมจุดๆเลย
บ่ทันแก่
อืม
ปานนี้มันกระทบกับสร้างน้อย
ช่างหน่อยแล้วแม่ไอ้ ช่างหน่อยมันกินนมเนาะ
จ้า
มันเหมือนคนเราเลย
ทีนี้มันท้องเสียบ่เศร้าเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็น
เหมือนกับคนเราเลย
แต่มันบ่ซึมได้มันบ่ซึม
คือคนเฮาแล้วเวลาไอ้แม่กินหยังลูกมันก็ต้องกินน้ำ
จ้า มันบ่ค่อยซึมปานใด
แม่เขาไม่ค่อยกินนั่นกินนี่เนาะเออมาแล้วมาแล้วครับ
นี่นะคะ ไม่ซึมนะคะ
มาแล้ว
เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่นนอนนะคะ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น น้องเพิ่งตื่น
เที่ยระวังตกเด้อละ
อืม
มันเดี๋ยวตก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 นะคะ
แก้มเบิ้งเบิ้งเพิ่นเล่นเบิ้งเพิ่นทำ เบิ้งหลอกหลอกละบ่อู้หลอกหลอกเลยเลย
รอแล้ว
เออ
หนูยายน่ะปลารอแล้ว
อืม อืม
ตาไม่ได้มาด้วยวันนี้ตา
อืมตาไม่ได้มา ดูเขาทำว่าเขาชอบคนจับเนาะป้า
เออน้ำหมอกมาชอบน้ำมัก
ชอบเป็นคนจับอืม
ชอบแบบ มันหูมือคือหยังมือคนจับแบบ
เนาะ
เฮ็ดแห้งมันก็
ไม่มาไม่อยู่ใกล้
กันว่าเฮ็ดบ่แห้งมันก็หูมันหู
อืม ดีดี
ไหนไหนน้อง
เมื่อไรจะเปิดเรียนดีดี
โอ้ยเปิดแล้วมัน
เปิดยัง
วันจันทร์ไปบ่ฮอดชั่วโมงดอกก็ให้กลับมาจะเป็นหยัง
โอ้ใครกลับมาขึ้นไปแล้ว เดินเล่นแล้ว
วิทย์อีกบ่นี่
นู่น นู่น
วันจันทร์อีก
รอวันจันทร์อีก
รอวันจันทร์อีกป้าวงศาก็โยกอยู่นู่นนะคะ
ใช่
<laughs> เต้นสวยแล้ว
โยกโยก ยาไปเลยเอาไปเลย กินเก่งมากนะคะป้าวงศาไม่เลือกหญ้านะคะ กินหมด กินเก่ง พันหญ้ายังไม่ได้เอาไปปลูกเลยนะคะ
ดีดี ดีดีเฮดาดาเนี่ย
ดีดี
ดีดี
ตัวเล็กดีดี